รประธานาธิโจไบเดนบอกว่ามีความพร้อมที่จะจัดระเบียบของโลกแล้วก็พร้อมจะประชญหน้ากับรัสเซียนะครับรวมทั้งจีนเป็นสําคัญในการต่อสู้ในการจัดระเบียบครั้งนี้และสหรัฐอเมริกาก็มีความพร้อมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับประเด็นที่น่าเดือดร้อนมายัางประเทศไทยคือราคาน้าม,มันมันพุ่งสูงขึ้นถึงแม้ว่าจะถูกลงนะครับที่ฝั่งสาภาพยุโรปยังไม่มีการคว่ำบาตร รัสเซียเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานราคาน้ํามันถูกลงแต่ยังคงสูงอยู่นะครับจากราคาน้ํามันที่สูงอยู่ก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกในยุโรปตอนนี้ปรากฏว่าออกมาชุมนุมประท้วงเป็นจำนวนมากนะครับต่อต้านราคาน้ํามันที่แพงขึ้นหลังจากที่ฝั่งสาภาพยุโรปไปทะลึ่งคว่ำบาตรนะครับรัสเซียส่งผลทําให้ราคาน้ํามันจากกลุ่มโอเปิ สวัสดีครับมาพบกับผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับสวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหบนิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องหนวของการต่างประเทศสถานการณ์การต่างประเทศคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจสังคมโลนทั้งการเมืองนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ในนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาที่ใช้เคฟหรือนะครับยูเครนเป็นสมรภูมิ เริ่มต้นนะครับราคาน้ำมันลงนะครับหลังจากที่ E.U. หรือสาภาพยุโรปสอบไม่คว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียนะครับหุ้นของสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำปิดลบนะครับราคาน้ำมันขยับลงนะครับหลังดอลลาร์แข็งค่าและดูเหมือนว่าสาภาพยุโรปจะไม่มีกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียเพิ่มเติมส่วนวอร์ซีดปิดบวกได้แรงหนุนจากกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำทองคำนะครับปรับตัวลงเล็กน้อย ในขณะที่รัสเซียก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องฮะัทำการถล่มนะครับทางอากาศหนักขึ้นยึดมารีอูปโปโลได้แล้วนะครับครึ่งหนึ่งเจ้าที่ยูเครนนะครับกรวนเมืองกำลังกลายเป็นเท่าฐานปฏิบัติการโจมตีทางอากาศนะครับอย่างหนักหน่วงของรัสเซียนะครับกำลังเปลี่ยนเมืองมาริอูปโปนะครับที่ถูกปิดล้อมกลายเป็นเท่าฐานแห่งดินแดนร้างนะครับ สภาพเมืองนะครับระบุว่าขณะที่สหรัฐอเมริกาและยุโรปมีแผนที่จะคว่ำบาตเพิ่มเติมลงโทษมอสโกขณะที่มีการยกพลรุก,กรานยูเครนนะครับในขณะที่โคศกหญิงคนดังทำเนียบขาวติดโควิด19เรารอบที่2ยกเคสนะครับติดโควิดที่ฉีดวัคซีนแล้วนะแต่อาการก็ค่อนข้างจะเบา เจนสากินะครับเลขาธิการฝ่ายสื่อสารมวลชนของทำรรเนียบขาวนะครับเปิดเผยว่ามีผลการติดโควิด -19 เป็นบวกอีกรอบหนึ่งและไม่ร่วมคณะของประธานาธิบดีโจไบ,บเดนเดินทางไปเยือนยุโรปในสัปดาห์นี้เพื่อประชุมต่างๆหารือในประเด็นรัสเซียนะครับรุกรานยูเครนในขณะที่อายการของยูเครนปรากฏว่านะครับอ่วนนะครับหลักฐานชัด รัสเซียกำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในมารีอูโปอัยการสูงสุดของยูเครนนะครับก็บอกว่าจากหลักฐานต่าง,างๆแสดงให้เห็นว่ารัสเซียกำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผ่านการปิดล้อมมารีอูโปเมืองยุทธศาสตร์ทางใต้ของยูเครนตอนนี้ก็ถูกปิดล้อมไว้เรียบร้อยในขณะที่สหรัฐอเมริกายอมรับมโนไปเองนะครับ ว่าไม่พบหลักฐานจีนส่งอาวุธช่วยรัเสเซียทำสงครามในยูเครนสหรัฐอเมริกาไม่พบหลักฐานในเร็วๆนี้ว่าจีนได้ส่งอาวุธให้แก่พันธมิตรอย่างรัเสเซียขณะที่มอสโกกำลังสู้ทำสงครามในยูเครนเจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกายอมรับอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในขณะที่โฆษกของวาลาดาิเมียปูตินแย้มรัเสเซียอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์หากถูกคุกค,คาม ความอยู่รอดโฆษกของประธานาธิบดีวาลาดาิเมียปูตินของรัสเซียได้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNN นะครับยอมรับว่าปฏิบัติการทางทาหารในยอยูเกรนขณะน,นี้ยังไม่บรรลุเป้าหมายที่วางไว้และไม่ปฏิเสธทางเลือกในการใช้อาวุธนิวเกลี่ยหากว่ารัสเซียต้องเผชิญกับภัยพกคุกคามนะครับกระทบต่อความอยู่รอดของประเทศในขณะที่อเล็กซา นาวานีนะครับคู่ปรับของวลาดาเมียปูตินปรากฏว่าโดนสารจำคุกอีก9ปีฐานช่อโกงแล้วก็หมิน่นศาลอเล็กซานดาวานีฮะแกนนำฝ่ายค้านของรัสเซียซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของวลาดามียปูตินถูกสารพิพากษาจำคุกในเรือนจำความมั่นคงสูงเป็นเวลา9ปีฐานผิดช่อโกงและหมิ่นศาลนะครับซึ่งเขายัางถูกสารสั่งปรับอีกจำนวน1.2ล้าน รูเบิหรือ370,000บาทนะครับไม่ได้มีท่าทีสะทกสะท้านในขณะที่สำนักข่าว RIA ของทางการรัเสเซียรายงานว่าเขาเตรียมที่จะให้ทนายยืดอุทธรณ์นะครับซึ่งเขาเคยรักษาตัวที่เยอรมน,นีมานานหลายเดือนหลังจากถูกลอบทําร้ายด้วยสารพิษทําลายประสาทนะครับโนวิช็อกซึ่งเขาอ้างว่าเป็นฝีมือของเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของรัเสเซีย และเป็นคำสั่งตรงจากวาลาดาเมียปูตินนะครับในขณะที่เอาอาดีตเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอเมริกายอมรับนะครับว่าสงครามถล่มอิรักและก็ซีเรียรเป็นเรื่องชอบธรรมมากกว่าเรื่องของรัสเซียบุกยูเครนจอห์นโบตันนะอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวรัสเซียทุเดย ในเหตุผลที่ว่าทำไมพฤติกรรมของรัสเซียในยูเครนถึงไม่ชอบธรรมต่างจากนะครับปฏิบัติการทางทหารต่างๆของสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลาที่ผ่านมาโบตันไม่เคยมองนะครับสงครามสหรัฐอเมริกาว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะครับในอดีตที่ผ่านมาเขาคือผู้สนับสนุนตัวยง ต่อปฏิบัติการทางทหารในอิรักซีเรียอิหร่านเกาหลีเหนือเวเนซุเอลาและประเทศอื่นๆที่สหรัฐเข้าทําการลุกรานในขณะที่ส่วนหนึ่งนะครับในรัฐบาลของประธานดีจอร์ g ดับเบิลยูบูชเขามีบทบาทสําคัญในการอ้างเหตุผลสําหรับการลุกรานอิรักในปี2003นะครับภายใต้คําอ้างที่ว่าซัดดัมบุเซนครอบครองอาวุธทำหลายล้างซึ่งสุดท้ายไปไปมามา,มาก็ไม่มีการ พบอาวุธดังกล่าวแต่อย่างใดในขณะที่เจ้าที่สหรัฐอเมริกาก็ยอมรับไม่พบหลักฐานว่ารัสเซียเตรียมใช้อาวุธเคมีชีวภาพในยูเครนอย่างที่มีการกล่าวอ้างเจ้าที่กราโหมระดับสูงของสหรัฐอเมริกาออกมายอมรับอย่างเป็นทางการนะครับว่ายังไม่พบหลักฐานหนักแน่นนะครับชัดเจนว่ารัสเซียจะนําอาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพมาใช้สงครามในสงครามยูเครนแต่ยังคงเฝ้าติดตามข่าวกรองเกี่ยวกับ เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมากล่าวโดยไม่อ้างอิงหลักฐานใดๆนะครับหังสิ้นเชิงทางการรัสเซียกล่าวหาเคฟว่าอ่กล่าวหา,ว,า,า,หาว่ามีอาวุธนะครับเคมีและอาวุธชีวภาพซุกซ่อนอยู่คือสัญญาณบ่งบอกว่าประธานาธิบดีวลาดาิมีปุตินกําลังแจมนําอาวุธมาใช้นั้นเจ้าที่กล่าวโหมผู้ไม่ประสงค์ออกนามระบุว่าเขาเชื่อว่าในการประเมินของไบเดนนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่า ไม่มีสิ่งที่บ่งชี้ว่าเป็นเรื่องทํานองลักษณะดังกล่าวในช่วงเวลานี้ในขณะที่เกาหลีใต้ยอดผู้ติดเชือ้อโควิด -19 ทะลุ10ล้านคนเกือบ1ใน5ของประเทศติดเรียบร้อยยอดผู้ติดเชื้อสะสมโควิด -19 10ล้านคนนะครับหรือบวกราวๆหนึ่งใน5ของประชากรขณะที่ยอดผู้ป่วยหนะักและผู้เสียชีวิตมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นทำให้นะครับ ป่าชนะสถานนะครับและสถานที่เก็บศพเริ่มที่จะไม่เพียงพอในขณะที่เพนดากอนนะครับก็ชี้สู้มาสัปดาห์ที่4่นะครับเคมรินเสียกำลังพลไปแล้วประมาณ10%นะครับพลเรือนเรือรบของรัสเซียยิงมิสไซล์ร่อนโจมตียูเครนจากทะเลเป็นครั้งแรกสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเจ้าที่เพนดากอนนะฮะมีการเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียลด ต่ำกว่า90%นะครับนับตั้งแต่เกิดสงครามภาพถ่ายดาวเทียมของมาซาล่าสุดชีรสเซียโจมตีมารีอูโปด้วยมิสไซล์ร่อนจากเรือรบในทะเลอาซอฟเป็นครั้งแรกท่ามกลางกองกำลังยังคงประสบปัญหาการขาดแคลนอาหารเชื้อเพลิงและอาวุธและมีทหารบางส่วนป่วยจากปัญหาหิมะกัด เพราะไม่มีอาวุธป้องกันที่เหมาะสมนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกามากดว่ามีการส่งนายทหารระดับสูงเดินทางมาอย่างประเทศไทยซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยนะครับกับสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากขึ้นนะครับการเดินทางมาครั้งนี้นะครับกองทัพบ,บกได้ให้การต้อนรับอย่างเต็มรูปแบบ นะครับแล้วก็มีการติดร่มกิติมศักดิ์ให้6เสือทอบอนะครับพร้อมทั้งบิกออตต้อนรับหาหรือแล้วก็ไปเยี่ยมชมนทะหารของสหรัฐอเมริกาในการฝึกนะครับที่จังหวัดรบบุรี24มีนาคมพร้อมป,อมปิดการฝึกด้วยนะครับพลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้มัญชาการทหารบกติดปีกร่มกิติมศักดิ์และมอบโรเกียรติยศ ให้แก่ผู้บัญชาการกองกําลังทางทหารทางบกนะสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิกเพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างทัพบ,บกสหรัฐอเมริกากับทัพบ,บกของไทยรวมทั้งนะครับแสนรักความร่วมมือของทั้งสองชาติที่เสริมสร้างความมั่นคงทั้งในภูมิภาคและระดับสากลต่อไปนะครับผู้บัญชาการกองกําลังทางบกของสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิกและคณะก็ได้มีโอกาส เยี่ยมเยือในราชอาณาจักรไทยนะครับคราวนี้ก็มาอย่างเป็นทางการนะฮะสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นกองทัพบกช่อง5นะฮะก็เป็นสื่อของกอ,องทัพนะครับบกเนี่ยก็มีการประกาศสร้างความร่วมมือฮะอย่างเป็นทางการนะครับกับทางรัสเซียนะครับ เพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการฮะซึ่งเป็นการจับมือกันครั้งต้นๆน,นะครับที่มีการจับมือกันอย่างเป็นทางการระหว่างสหรัฐขอภัยระหว่างรัสเซียกับประเทศไทยเชิงงานวิเคราะห์นะครับก็คงเห็นสถานการณ์ตอนนี้รัสเซียเข้าทําการปิดล้อมทุก นะครับในเป้าหมายที่มีการเตรียมพร้อมนะครับครึ่งเมืองซึ่งเป็นเมืองสําคัญตอนนี้ก็รัสเซียก็ถล่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาที่เคยเกล่าวหาจีนนะครับว่าส่งอาวุธสนับสนุนรัสเซียจนถึงขณะนี้ก็ไม่พบหลักฐานที่มีการกล่าวหานะครับรัสเซียอีกนะครับกล่าวหาจีนกล่าวหารัสเซียว่ามีอาวุธนิวโครงนิวเคลียร์นะครับจะใช้อาวุธเชื้อภาพในสงครามครั้งนี้ก็ปรากฏว่า ได้รับการยืนยันนะว่ายังไม่พร้อมที่ยังไม่มีอาวุธดังกล่าวะที่จะมีการเตรียมพร้อมที่จะไปใช้ในสงครามยูเครนในขณะที่กองทัพบ,บกช่อง5าจับมือทูตรัสเซียนะครับเสนอข่าวสงครามรัสเซียยูเครนให้ถูกต้องไม่เป็นเฟกนิวโดยจะตรวจสอบข่าวกับสถานทูตรัสเซียก่อนสื่อตะวันตกหลังสื่อตะวันตกทําข่าวสารนะครับพบซึ่งปรากฏว่าผู้บัญชาการ กองทับกพบทบกช่อง5นะครับปิกตี้มาเองนะครับแล้วก็ลงนามความร่วมมือนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาพข่าวนะครับแล้วก็มีการหารือกับพลเอกรังสีนะครับกรรมการผู้มนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์กองทับกช่อง5เกี่ยวกับการสร้างความร่วมมือนะครับกองทับกกับไทยในมิดประเทศของรัสเซีย และกิจกรรมต่างๆของการรายงานข่าวต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของข่าวต่างประเทศนะครับซึ่งอกองทบบกช่อง5รายงานข่าวว่าเอกอัคราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยยืนยันว่าทางรัสเซียเคารพจุดยืนรัฐบาลไทยและพร้อมสนับสนุนข้อมูลข่าวสารเพื่อเสนอความเป็นจริงและต่อต้านข่าวปลอมโดยเน้นนะครับมีหลักฐานอ้างอิงแล้วก็แหล่งข่าวที่ถูกต้อง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ข้อมูลข่าวสารในฝั่งของอยุโรปนะครับก็มุ่งไปในเรื่องของการโจมตีเป็นสําคัญล่าสุดนะครับประธานาธิบดีโจไบ,บเดนบอกว่ามีความพร้อมที่จะจัดระเบียบของโลกแล้วก็พร้อมจะประชญหน้ากับรัสเซียนะครับรวมทั้งจีนเป็นสําคัญในการต่อสู้ในการจัดระเบียบครังนี้และสหรัฐอเมริกาก็มีความพร้อมนะครับอย่างไรก็ตาม นะครับประเด็นที่น่าเดือดร้อนมายัางประเทศไทยคือราคาน้ามันมันพุ่งสูงขึ้นถึงแม้ว่าจะถูกลงนะครับที่ฝั่งสาภาพยุโรปยังไม่มีการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานราคาน้ํามันถูกลงแต่ยังคงสูงอยู่นะครับจากราคาน้ํามันที่สูงอยู่ก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกในยุโรปตอนนี้ปรากฏว่าออกมาชุมนุมประท้วงเป็นจำนวนมากนะครับต่อต้านราคาน้ํามันที่แพงขึ้นหลังจากที่ฝั่งสาภาพยุโรปไปทะลึ่งคว่ำบาตร นะครับรัสเซียส่งผลทําให้ราคาน้ํามันนะจากกลุ่มโอเปกที่มีซาอุดิอารเบียและรัสเซียเป็นสําคัญเนี่ยนะครับเพิ่มราคาที่พุ่งสูงขึ้นด้วยการลดกําลังการผลิตนะครับทำให้ราคาน้ํามันนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับประเทศไทยทางรอกของประเทศไทยผมเรียนอยู่เสมอนะครับสหรัฐอเมริกาก็ไม่ย,ยอมนะมาฝึกซ้อมในประเทศไทยขณะเดียวกันไทยก็สนับสนุนฝั่ง รัสเซียด้วยการประสานงานนะครับกับโทษเรื่องข้อมูลข่าวสารว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารจริงนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะบีบบีบทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นไทยนะครับส่งคนมาฝึกส่งคนมาซ้อมรบบีบทั้งจีนนะครับบีบทั้งรัเสเซียนะครับเพื่อมาให้ข้ามไปสนับสนุนในขณะที่รัเสเซียก็บอกว่าไทยนะครับ เป็นกลางที่ดีไม่ไปร่วมกับความขัดแย้งไม่เล่นงานรัสเซียเพราะเป็นมิตรประเทศที่อยู่กันมายาวนานนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันคืออะไรเรียกว่าหลักที่เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอํานาจที่ผ่านมาวิเคระห์วิราะห์าะมากมายนะบอกว่าสหรัฐอเม,ร,มริกามาฝึกซ้อมในประเทศไทยแบบนี้ประเทศไทยเนี่ยจะต้องเอียงข้างไปฝั่งของประชาาธิปไตยหรือฝั่งของสหรัฐอเมริกราแน่นอนแบบนี้จีนจะต้องไม่พอใจแบบนี้รัสเซียจะต้องไม่พอใจวันนี้ หุน่นสวดคงเห็นชัดเจนนะฮะในภาคปฏิบัติการเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าหลักที่เขากําลังเดินอยู่ในส่วนของอับบาลเนี่ยก็หลักหลักนี้ที่เขาเดินเขาเรียกว่าหลัก Balance of Power หรือการสร้างสมดุลของอํำนาจที่ผ่านมาทูตของรัสเซียแถลงข่าว2ครั้งนะครับว่าไทยเป็นมิตรประเทศกับรัสเซียและแสดงความยินดีและชมเชยประเทศไทยที่วางตัวเป็นกลาง เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นคงเป็นคําตอบนะครับว่าประเทศไทยไม่ได้เอียงไปข้างไหนหลักที่เดินอยู่ตั้งแต่สมัยรชัชกาลที่5ตราบจนถึงปัจจุบันที่เรียกว่าหลักการทูตแบบสยามนั้นยังคงใช้อยู่จากอดีตตราบจนถึงปัจจุบันนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเธ้ศักดิเจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ